กลับมาที่รายการ HotServed อี พี Special ของเรานะครับ Hot Serve Talk อยู่กับเพื่อนผมคนเดิมเติร์กชวิน พิริยากากูล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ อะไรวะสวัสดีอีกแล้ว
ไอ้ไอ้
ในเทปที่แล้วเนี่ยเรามีการพูดถึง composition นะครับ หรือการจัดวางองค์ประกอบภาพ แล้วก็เรื่องของมุมกล้องนะครับ แต่จริงๆ มันมีอีกส่วนหนึ่งในโลกภาพยนตร์เนี่ยที่มันขาดไม่ได้เลย ก็คือเรื่องของสี แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงสีกันนะครับ อย่าลืมนะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้เพื่อนผมด้วยนะครับ Instagram นะครับ t erk underscore นะครับ ตามนี้เลยนะฮะ
ครับผม
แล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปของเรานะครับ กด subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับไหว้แล้วฮะ สปอนเซอร์ท่านใดนะครับ เห็นใจพวกผมนะครับ ขึ้นที่อยู่ติดต่อตรงนี้แล้ว โทรมาได้เลยนะครับ อี พี นี้นะครับ เช่นเดิมเราจะไม่ได้เป็นเพื่อนมารออาหารของคุณเหมือนเดิมแล้ว เราจะมากินเป็นเพื่อนคุณเลยนี่ ยังอยู่เหมือนเดิมยังกินกันไม่หมดนะครับกินไปคุยไปได้กินเลย
ผมกินอีกใช่ไหม หนึ่งนะ
นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนทานอาหารของคุณและฟังผมกับเพื่อนของผมคนนี้เพื่อนซี้ของผมคุยกันไปเรื่อยๆนะครับเล่าเรื่องต่างๆ ให้ทุกคนฟังนั่นเอง ต่อจากเทปที่แล้วนะครับมึงเคี้ยวไปก่อน เป็นเรื่องของสี สีเนี่ยต้องบอกว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งยวดกับการสื่ออารมณ์กับคนดูในโลกของภาพยนตร์นะครับ สีแต่ละสีเนี่ยก็จะมีเรื่องราวของตัวมันเอง วันนี้ผมจะมาให้เติร์กเนี่ยเสิร์ฟเรื่องราวตรงเนี้ยให้คุณฟังว่าที่มาที่ไปของการใช้สีต่างๆ ในโลกภาพยนตร์เนี่ยเป็นยังไง
ระหว่างสีกับภาพยนตร์เนี่ยผมว่ามีสองอย่างสองส่วนด้วยกันก็คือหนึ่งเลยสีอาจจะเป็นตัวกำหนด
อ่า
mood และอารมณ์
อ่า
อ่าแบบสมมติ example อยากให้แบบรู้สึกว่าช่วงซีนนี้มันโกรธอ่ะสีแดงมาเลย
อ่า
หรือซีนนี้มันแบบ
เศร้า
แบบเศร้าก็สีฟ้าอ่าอันนี้เป็นตัวกำหนดอารมณ์ใช่ไหม mood อ่าและอย่างก็คือสามารถสร้าง
อ่า อ่าอ่า
depth ได้
อ่า
สีสามารถ create depth อันนี้กลับมา composition แล้ว
อยากรู้เรื่อง depth นะครับ ไปดูเทปก่อนนะครับอ่า
อ่าคืออย่างสีนี้ฮะมันก็จะมีสองส่วน
อืม
อันนี้อันนี้พูดย่อยเข้าไปอีกนะ
อืมอืม
ก็จะมีตัวที่เป็น overall ของโทน
อ่า
ของหนังเลยก็คือโอเคสมมุติโทนนี้ใช้อะไรมันก็จะมีหลายแบบเช่น
เออ อืม
monochromatic monochromatic ก็จะเป็นสีโทนเดียว
ทั้งเรื่อง
ทั้งเรื่องอะสมมติเหลืองใช่ไหมก็เหลืองเลยแต่มันจะมีเหลืองอ่อนเหลืองเข้มเหลืองอะไรก็ว่ากันไป
อ่า อย่างเช่น อ่า
Matrix
Matrix สีเขียว
Matrix monochromatic ใช่ป่ะ Matrix ใช้ถ้าดูภาคแรกภาคสองภาคสามใช่ไหมมันใช้
อ่า
monochromatic แล้วหลักๆก็คือเป็นเป็น
อ่า
green เป็นสีเขียว
อ่า
ทำไมต้องใช้สีเขียวเพราะว่าโลก Matrix เนี่ยมันมันเกิดขึ้นจากโลกดิจิตอลแค่
ดิจิตอล อ่า
สร้างด้วยโค้ดใช่ไหม
อ่า
แล้วเรา associate with กับโค้ดไงโค้ดมันสีเขียวมันก็
อ่า
make sense ว่าโอเค Matrix ธีมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็ต้องสีเขียว
อ่า คือในสมัยก่อนตอนที่มีหนัง Matrix เนี่ย
อืม
คือการเขียนโค้ดเนี่ย หน้าจอมันยังเป็นสีเขียวอยู่
อ่าสีเขียวฟอนต์เขียว
มันจะเป็น ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์อะไรอย่างงี้
อ่า อ่า
เป็นสีเขียว
ใช่
เขาก็เลยหยิบตรงเนี้ยมาเล่นกับหนังเรื่องนี้
ใช่เพราะว่ามันทั้งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยโลกนี้มันสร้างด้วยโค้ดไงใช่ป่ะเป็นโลกแบบโลกปลอมอ่ะ
อ่า ใช่อ่าอ่า
แล้วอย่างสีเขียวเนี่ยมันก็แทนถึงความ sickness ด้วย
อ่า เข้าใจแล้ว
มีความ sickness ของเรื่องนี้ด้วย
คือ
อ่า
อันเนี้ยมันไปถึงอีกอย่างนึงนะ คือตอนที่อ่านีโออ่ะอยู่ในโลก Matrix อ่ะจะเป็นสีเขียว
ใช่ อ่า อ่า
มันจะดูเขียวๆหน่อยแต่ตอนที่มันตื่นขึ้นมาอีกโลกแห่งความเป็นจริงอ่ะจะเป็นสีแดง
ใช่ อ่า ใช่
เฮ้ยเชี่ย
สีแดงสีฟ้าให้มันเป็นโลกแบบที่มันเป็นโลกไอ้โลกเหมือนเหมือน apocalypse ไปแล้วอะโลกโลกไม่มีไม่มีตึกโลกเละไปแล้วอะเออโลกโลกสลายไปแล้ว
เออเออ Android อ่าอ่าโลกล่มสลาย เชี่ย
ใช่ไหมก็ make sense ว่าทำไมเขาถึงใช้สีเขียวเป็นสีหลักของเรื่องเพราะว่ามันตอบโจทย์กับในเรื่องในเรื่องมันเกี่ยวกับ
อ่า
coat มันอ่ามันก็เลยสีเขียวมันก็เลย
อ่า
make sense
ทีนี้แบบถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องสีที่มันชัดๆเนี่ยอย่างไอ้ที่คุณเรียกว่าอะไรนะมึงเรียกว่าอะไรนะ
อ่า monochromatic อันนี้เขาใช้ monochromatic คือสีเขียวหมดเลยไงแต่เป็นเขียวอ่อนเขียวเหลืองเขียวเขียวอ่อนเขียวเข้มอะไรไป
monochromatic อ่า มีผู้กำกับอีกคนนึงซึ่งแบบเป็นที่โด่งดังมากหว่องกาไวทุกเรื่องของเขาจะเป็นสีเหลืองหมดเลย
อ่า อ่า
อ่ามันมีเหตุผลอะไรยังไงไหม
ก็สำหรับผมนะผมคิดว่าหว่องกาไวเนี่ยมันจะเป็นหนังเหงาๆหน่อยใช่ไหม
อ่า
แล้วแล้วเขาถ่ายพวกถ่ายที่ฮ่องกงถ่ายอะไรพวกนี้ด้วยแล้วส่วนใหญ่เวลาเราออกไปข้างนอกเนี่ย
อ่า เออ
พวก street light พวกไฟจราจรไฟเอ่อไฟถนนอย่างเงี้ยมันจะเป็นทังสเตนมันจะเป็นสีเหลืองอ่อนสีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็ make sense ที่ว่าเขาชอบถ่ายแบบพวกคนเหงาๆในกลางเมืองใช่ไหมมันไม่ใช่คนเหงาต่างจังหวัดมันไม่ใช่คนเหงาเอ่อที่อื่นหรือในอาคารแต่มันเป็นอยู่ในกลางเมืองใหญ่
อ่า เออ อ่าสีเหลืองๆส้มๆเออ เออเออ เออ
urban setting เพราะฉะนั้นสีเหลืองมันก็จะเป็นสีหลักที่เขาเอามาใช้อะไรเงี้ยอ่า
อ่าอ่า อ๋อโอเคโอเค
แต่แต่ผมว่าอย่างหว่องกาไวเนี่ยเขาใช้หลายๆสีอยู่นะผมว่าถ้าแบบให้พูดก็อาจจะใช้แบบบางที complementary ก็คือคู่สีตรงข้าม
อ่า อ่า
เพื่อมีความ contrast กันอย่างเช่นมีซีนที่นอนอยู่บนเตียงใช่ไหมอ่ะเตียง
เออ
key light ก็อาจจะเป็นแบบแสงทังสเตนหน่อยแต่ background อาจจะเป็นสีฟ้าอะไรเงี้ย
เออ อ่าโอเคทีนี้ผมนึกออกอีกเรื่องหนึ่งเว้ย
อะไรเงี้ย อ่ะ
ล่าสุดที่กูดูเลยในโรงเลยนะ
โอเค
บาร์บี้
อ่า
บาร์บี้เนี่ยในโลกของบาร์บี้เองเนี่ยชมพูเลยทำให้เรารู้ว่านี่คืออยู่ในโลกบาร์บี้นะมันจะ
อ่า
surreal มันจะแบบไม่เหมือนจริงมันจะแบบชมพูมันจะหวานมันจะเป็นโลกที่แบบว่ามีความ
อืมอืม
perfect เป็น perfectionist แต่ว่ากลับมาที่บาร์บี้เดินทางไปที่โลกแห่งความเป็นจริงแล้วสีจะเป็นอีกสีหนึ่งเพื่อว่าอ๋ออันเนี้ยโลกแห่งความเป็นจริงเว้ยมันมีไม่ใช่มีแต่ความสุขมันมีความเศร้าความทุกข์มี
อ่า
โมโห
เขาเรียกว่าเหมือนกับมันจะมี desaturation อะสีไม่สดใสเหมือนในบาร์บี้ละอ่ามันจะมีความ
อ่าใช่ใช่
real ไม่มีความ perfection
อ่าอันนี้ก็เลยเป็นเรื่องราวของสีส่วนหนึ่ง
ในนั้นอ่า
monochromatic
ใช่ใช่แต่ผมว่าอย่างบาร์บี้อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอาจจะเป็น
อ่า
analogous ได้เหมือนกัน
analogous คือ
ก็คือคู่สีเพื่อนบ้านแบบสีสีข้างๆกันอะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
คู่สีข้างๆกันผมว่าจะมีส่วนคล้ายๆกับ monochromatic อยู่แต่แค่มันจะมีสีแบบสมมติแทนที่จะเป็นเขียวอาจจะมีฟ้าแทรกเข้ามานิดนึง
อ่า
อ่าอะไรอย่างนี้
อย่างชมพูก็จะมีสีแดง
สีแดงใกล้ๆเคียงสีเหลืองอ่าใช่ใช่ใช่ feel นั้น
สีม่วงอ่าโอเคเข้าใจเข้าใจโอเคงั้นไปต่อที่อันนี้เลยไหม
ไปต่อที่ analogous
analogous อ่า
อ่าอ่าเดี๋ยวผมต้องนั่งดู นะ
analogous analogous อ้าวทำกันบ้านนะนี่คุณมีเตรียมสไลด์มาให้ผมด้วย
แม่ง analog ไอ สีสีนี่ผมแม่งไม่ค่อยไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่แต่ก็เนี่ยอย่างผมว่าฟินเชอร์ทำหนัง analogous เยอะแบบสีใกล้เคียงกันอะเพราะผมคิดว่าไอ้สี
อ่า อ่า
analogous เนี่ยกับ monochromatic ก็จะมีความคล้ายกันแต่ analogous จะมีเหมือนกับแบบอยู่ในโลกของความเป็นจริงอะ
อ่า อย่างเรื่องเซเว่นเนี่ยมันก็จะมีส้มๆแดงๆมีแซมแบบเขียวๆด้วยนิดหน่อยเออ
ใช่ใช่ส้มๆแดงๆใช่ใช่ไม่ไม่ไม่แบบไม่ไม่ไม่เป็นเหมือน complementary ที่มันแยกสีคู่ตรงข้ามมันเกินไปอะเพราะว่าผมว่าไอ้
อ่า
analogous เนี่ยหนังมันจะพอดูเสร็จแล้วมันจะเหมือนมันจะสมจริงไงเพราะสีทั่วไปรอบๆมันไม่ได้สด
อ่า อ่า
แบบเวอร์วังอลังการมันจะเป็นสีที่ใกล้เคียงกันแล้วมันมีความธรรมชาติ
อ่า ผมนึกออกอีกเรื่องหนึ่งของเดวิดฟินเชอร์เหมือนกัน Gone Girl
อ่ะ Gone Girl ก็ สีนั้นใช่
Gone Girl เนี่ยจะมีสีฟ้าๆสีเขียวๆปนๆกันอ่าโอเค
อ่า อ่า analogous ใช่ใช่ใช่ผมว่าฟินเชอร์อะทำชอบทำแนวโทนนี้ไม่ก็
อ่า
monochromatic ไม่ก็ analogous
หรือพ่วงกับคนอื่นที่ผมคิดถึงก็คือ หนังเรื่อง Mad Max ก็จะส้มๆแดงๆอะไรอย่างงี้
อ่าใช่ Mad Max ใช่ Mad Max ก็จะเป็น analogous แต่ก็จะมีบางทีที่มันเป็น complementary ด้วยเพราะว่า
อ่า
พอมันไปถึงฉากที่มันเห็นสีฟ้าฟ้าก็จะเข้มเลย
อ่า
แล้วก็ส้มก็ส้มตัดกันเลย
อ่าอ่าอ่า เอ
อ่า
อ อันนี้คือเหตุผลที่เขาใช้แบบ analogous เนี่ยคือสีที่แบบอยู่ในเฉดเดียวกันเนี่ย มันมีเหตุผลไหม
ในเฉดเดียวกันสีข้างกันก็ผมคิดว่าที่เขาใช้อะเพราะว่าจะให้ดูมีความสมจริงมากขึ้น เพราะว่าสีมันไม่มันไม่ขัดกันเองไงมันไปด้วยกันหมด
โอ้เออเออเออเข้าใจว่ะ
เพราะว่าเวลาเรามองโลกธรรมชาติอย่างเงี้ยสีมันก็คล้ายๆกันไปหมดใช่ปะล่ะมันไม่ได้มีอะไรโดดเด่นไปมากกว่านี้
อืมอืม
ส่วนใหญ่ถ้ามันเป็นพวกหนังแฟนตาซีหนังอะไรเงี้ยมันจะมีความเป็น complementary คือใช้คู่สีตรงข้ามเพื่อตัดกัน อย่างเช่น X-Men เพราะเนี่ยมันจะเป็นหนังแฟนตาซีหน่อยใช่ไหมมันจะมีฟ้ากับส้มแบบตัดกัน
อ่า อ่า
แล้วก็มีเหมือนกับสีมันจะแบบเหมือน Transformer อะ Transformer ชัดเจน
อ่าอ่าอ่า
ถ้าถ้ามึงดูถ้ามึง
อ่าใช่ใช่ใช่
Transformer อะ background คือฟ้าเลย แต่แต่คนนี่ส้มเลยแต่ละสีมันจะมีความแบบ cinematic เข้มอะไรเงี้ยอ่ะ
เออเออ เออ อ๋อ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่หนังแฟนตาซีเนี่ยมีเรื่องอื่นไหมที่ที่มึงคิดว่า
ที่ complementary ใช่ไหม
เออ
ผมว่า
พวกหนังหนังรถได้ไหมพวก Fast ภาคแรกๆอ่ะ
อย่างเอมิลี่ฟ้า Fast ก็มี Fast ก็มีใช่ Fast ก็มีส่วนสีเหมือนกันแต่ผมว่าเอมิลี่ก็ก็เป็น example ที่ดีลองดูเอมิลี่ลอง
เออ อ่าเอมิลี่ชัด อ่า
อ่าเอมิลี่นี่ไงผมว่าเอมิลี่ก็ชัดแดงเขียวมาเลย
แดงเขียวเลย เออเออเออดีนะดีนะ
อันอันนี้อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งใช่ไหมที่เราพูดอยู่มันเป็นของโทน
เออ
overall tone อะไรเงี้ยแล้วมันก็จะมีแบบว่าบางทีบางบางหนังเงี้ยอย่างเช่น
เออ
Contagion เป็นหนังซอมบี้นะ
อ่า อ่า
บางทีสีเนี่ยเราใช้เพื่อบอกคนดูว่าเฮ้ยอันเนี้ยอันตรายหรืออันเนี้ยปลอดภัยอ่ะเวลาซอมบี้จะมาหรือเป็นเรื่องราวของแบบคนติดเชื้อ หรือจะมีเหตุการณ์อันตรายเกิดขึ้นอ่ะ
อืม
สีจะเหลืองโทนนั้นอ่ะ
อ่า
อ่าเฟรมนั้นจะเหลืองเลย
อ่าอ่าอ่า
แบบเฮ้ยเฮียเหลืองเลย แต่พอแบบสมมติพระเอกเข้ามาบังเกอร์แล้วหลบหลีกซอมบี้แล้วสีจะฟ้า
อ่า อ๋
เหมือนกับบางทีสีมันก็เล่นเรื่องของจิตวิทยาในเรื่องของอารมณ์
อ
แล้วก็บอก hint ว่าเอ้ยสีฟ้าตอนนี้ปลอดภัยอ่าคนจะดูคนดูจะไม่รู้หรอกเขาจะไม่บอกหรอกว่าเฮ้ยนี่ปลอดภัยนะสีนี้
อ่าอ่าอ่า
แต่จะบอกด้วยสี
มันจะส่งเสริมสถานที่ให้รู้สึกถึงความรู้สึกด้วย
ใช่ส่งเสริมใช่อารมณ์อารมณ์ว่าเอ้ยสถานการณ์เนี้ยพระเอก ตกอยู่ในสถานการณ์ไหน
อา
หรือหรือตั่วละครนั้นตกอยู่ในสถานการณ์ไหน
โอ้อย่างนี้น่าสนใจนะคือหมายถึงว่าเอ่อมึงพูดถึงเรื่องตัวละครเนี้ยมันน่าจะเกี่ยวกับเรื่องพวกแบบ
มันมีหลายเรื่องใช่หลายเรื่องเขาทำอย่างนี้เหมือนกัน อ่า
character development ด้วยการพัฒนาการของตัวละคร
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
เช่นแบบอย่างกูนึกออกเลยเนี่ยมีอยู่ในซีนนี้ด้วยก็คือลุคสกายวอล์กเกอร์
อ่า
ภาคแรกมาเนี่ยคือขาวจั๊วเลยเออภาคหลังๆนี่แม่ง
ใช่ สังเกตชุดสีขาวใช่ไหม
เออ
ภาพแม่ง bright ไปหมดเลย high key lighting เลยฮะแล้วเพราะว่าเขายังอยู่ด้านสว่างไงแบบสว่างเลย
เออ เออ อ่า
แต่พอเขาเจอดาร์ธเวเดอร์อย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่ได้เป็นสาย
เออ
dark เลยฮะแต่เหมือนมันมีความปนเข้ามาแล้วของของการต่อสู้ระหว่าง
อ่า เออ
dark เหมือนเหมือน dark power กับ
เออเออ เออ
bright ฮะชุดดำละ
เออ อ่าอ่าอ่า
อ่า สีมันเริ่มเปลี่ยนเข้มขึ้น Breaking Bad อย่างเงี้ยช่วงคือดู Breaking Bad ปะ
อ่าอ่าเคย
โอ้โหอันนี้ the best series เลยครึ่งมันมีกี่ซีซั่นวะห้าหกซีซั่นมั้ง
เออเออ เยอะเยอะ
ครึ่งซีซั่นช่วงแรกอะ
เออ
แม่งจะ bright เลย วอเตอร์จะใส่ชุดแบบไอ้เหี้ยชุดแบบไอ้เนี่ยสีอย่างเงี้ย
สีขาวๆเลยเออเออ
สี earth tone อะ earth tone อะแบบยังใสอยู่
เออ
แต่พอ dark แล้วพอเริ่มเข้ายาทำยาหัวล้านแล้วแม่งชุดดำแล้วอะหมวกมันเข้มขึ้น
ครึ่งหลังปุ๊บ เออ เออเออเออ
low key แม่งเริ่มจัดแสงแบบ low key เริ่มมืดลง
อ๋อ
สีเริ่มแบบ desaturation
เออเออเออ เออ
อ่าอันนี้มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่สีมันจะช่วยได้ด้วยอะไรเงี้ยอ่า
นึกออกคือแบบส่งเสริมทั้งด้านตัวสถานที่เองหรือแม้แต่ตัวตัวละครเอง
ใช่ใช่ ใช่ ก็คือก็เลยย้อนกลับมาบอกว่าสีก็เป็นตัวสำคัญที่จะกำหนด
โอ้
mood and tone และอารมณ์อันนี้สำคัญมากสีเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดเลยแล้วก็รวมถึงกำหนดถึง
อ่า อ่า
transition ระหว่างตัวละคร develop เอ่อ character develop อ่ะอันนี้อันนี้จะเป็นอีกอันหนึงละอันนี้กูพูดได้เลยป่ะอีกเรื่องนึง
เออ ได้เลยพูดเลย
อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่า discordant color ก็คือเหมือนกับสีที่แยกปีแยกออกมา
Color อ่า
อ่ะยังไงมันหมายถึงยังไง ก็คือสีเนี้ย เหมือนให้ hint แต่เป็นสีที่อยู่ในชุดแทน
อ่าอ่า
จะชัดเจนกว่าไอ้ Contagion ที่กูนำเสนอใช่ไหมที่มันจะ overall tone สีเหลืองกับสีฟ้าแต่นี่จะอยู่ในชุดแทน
อ่าอ่า เออ
เช่น Sixth Sense ถ้าเคยดูของชยาเอมารอน
เออ
ใช่ป่ะหนังผีใช่ป่ะซึ่งกูชอบมากเรื่องนี้
อ่าใช่ใช่
ทุกครั้งที่ผีจะปรากฏอ่ะมันจะมีตัวละครใส่ชุดสีแดง
เออ อ่า
อ่า อย่างเช่นตอนที่พระเอกอ่ะเป็นหมอผีใช่ป่ะแล้วก็คุยกับเด็กแบบเหมือนกับพยายามพยายามคุยกันช่วยรักษาเด็กอ่ะให้หาอาการจากอะไรเงี้ย
เออเออ เออ อ่าหายจากอาการหลอนเลย
หาอาการหลอนจากการผี ทุกครั้งที่เด็กจะเจอผีอ่ะมันจะมีสีแดงปรากฏ เช่น
อ่า
ตอนที่พระเอกเหมือนเตือนเด็กว่าเฮ้ยอย่าเข้าไปประตูนั้นนะแล้วกล้องมันอยู่ที่พระเอกใช่ปะตัดกลับไปที่เด็กเด็กมันกำลังเปิดประตูสีแดง
อ่า
แต่ประตูนั้นประตูโบสถ์นะคนก็จะดูว่าเอ้ยปกติใช่ป่ะแต่ประตูโบสถ์มันสีแดงแถเลยแสดงว่าเอ้ยเรารู้แล้วประตูต่อไปมันคือแม่งคือแม่งคือ
อ่า อ่า อืมอืมอืม อ่าจะมีผีมาโผล่มา
จะมีผีมาโผล่หรือตอนที่ไอ้เหี้ยบันไดวนอ่ะ
อ่า เออ
ที่เด็กแม่งถือลูกโป่งอ่ะ
เออ
แล้วเผลอปล่อยขึ้นไปฮะ
เออ
แล้วเด็กมันเหมือนกับรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยมีตัวอะไรข้างบนไอ้บันไดวนอ่ะปรากฏพอพอเป็นกล้องเอ่อ
อ่าอ่า
lowangle อ่ะ
เออ
เห็นลูกโป่งลอยขึ้นมาลูกโป่งสีแดง
อ่า
อ่าแล้วเด็กก็ขึ้นไปแสดงว่าเอ้ยสีแดงนั้นมันจะเหมือนกับเป็นบอกครูว่าจะเกิดอะไรขึ้นแบบ
จริงๆหนังแบบนี้มีหลายเรื่องนะ
บอก hint มีหลายเรื่องมาก
Sin City
Sin City ก็จะมีแบบฉากที่เป็นเลือดใช่ไหมสีแดงอ่ะแดงแจ๊ดเลยแต่มันขาวดำ
อ่า อิดด้วยอิด
อิดก็มี
เหลืองแดงอ่าลูกโป่งอะไรอย่างงี้
ลูกโป่งแดงอ่าใช่ แล้วก็มี Schindler's List อันนี้มึงไม่รู้จักป่ะแต่กูว่าเป็นหนังสงครามที่ดีที่สุดของกูเลย
อ่า ไม่ไม่รู้จัก นี่นี่ผมมีตัวอย่างให้คุณดูคุณเอามาให้ผมนี่เรื่องนี้
ของ ของสตีเวนสปีลเบิร์กเรื่องนี้ดีมากผมแนะนำนะ Schindler's List สำหรับผมเนี่ยหนังสงครามนี่ดีที่สุดละเท่าที่เคยดูมานะ
อ่า อ่า อ่า
มันเป็นหนังขาวดำใช่ป่ะแล้วเราก็ไม่รู้เลยเฮ้ยหนังขาวดำไปเออก็หนังขาวดำแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันมาตราตรึงตรงที่มันใช้ไอ้เนี่ยแหละ
เออ
discordant color ในการเล่าเรื่องของ
เออ
hope
อ่า
ก็คือเป็นเด็กตอน
ของความหวัง
มันจะมีฉากพอเลยครึ่งเรื่องมาแล้ว
เออ
มันจะเป็น wide shot เลย เฮ้ย นี่ overhead เลยเราเรา
อ่า
see ความ complicate ของ movement ไง
อ่าอ่า
แบบไอ้ฮิตเลอร์ฆ่าชาวยิวเต็มเลยอะเป็นแบบเป็นแบบ
ฮิตเลอร์ฮิตเลอร์
wide wide shot เลยเมืองแบบเละเทะเผา
เป็นแบบศพเกลื่อนอ่ะ
ศพเกลื่อนยิงคนยิงแล้วก็มีเด็กคนหนึ่งเลยใส่ชุดสีแดง
เออ
เดินท่ามกลางนั้นเลยท่ามกลางท่ามกลางกองศพที่แล้วก็คนที่แบบต้อนยิงกันอยู่อะแล้วก็
ท่ามกลางกองศพ ยิงด้วย เออ
เดินท่ามกลางแล้วตอนนั้นกูรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเหมือนเราจะลุ้นว่าไอ้เด็กนั้นมันจะโดนยิงปะวะ
อ่า
แบบเราเป็นห่วงไงเพราะเด็กมันตัวเล็กมากเลยไงเฮ้ยเด็กมันน่าจะตายเมื่อไหร่วะสีแดงเนี่ยกูเลยคิดว่าไอ้สีแดงนั่นหมายถึง
เออเออเออเนี่ยตัวนี้เลย
hope หวังว่าเด็กนั้นจะรอดเพราะว่าในฉากนั้นน่ะเด็กมันรอดนะเด็กมันเดินเข้าไปแล้วก็ไปหลบอยู่ใต้เตียง
เออ
อ่าแล้วก็ตั้งใจแล้วโอเคเด็กน่าจะรอด
เออ
ปรากฏไอ้เหี้ยพอตอนจบเว้ยแม่งเป็นแบบเหมือนกับเป็นฉากขนศพใช่
เออ
แล้วเป็นชุดแดงเนี่ยอยู่ในนั้น
ก็คือเด็กคนนี้ตาย
ก็คือเด็กคนที่ตายก็คือหมายถึงว่าในในช่วงยุคนั้นน่ะ
เชี่ย
hope แม่งไม่มี hope แม่ง hopeless มาก
อ่า สำหรับคนยิวแล้วฮิตเลอร์คือปีศาจแห่งความชั่วร้ายเลยที่แบบกวาดล้างทุกอย่าง
ใช่ไหม ใช่ ใช่ คือประเด็นที่บอกก็คือไอการที่เขาใช้ discordant color ในการใช้เนี่ยทำให้มันมันมีพลัง powerful มากเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้ามึงคิดภาพถ้าเด็กไม่ได้ใส่ชุดแดงเราก็จะไม่เห็นเด็กนะเราจะมีพลังนะแต่พอมันจบด้วยตอนสุดท้ายที่มันเด็กอยู่ในรถไอ้ขนศพอะ
เออเออเออ รถขนศพ
ที่จะไปเผาอะแล้วเป็นชุดแดงเรารู้เลยว่าไอ้เหี้ยเด็กนั้นไม่รอดว่ะ
เออ คือความหวังที่เรามีในช่วงตอนกลางเรื่องอะสุดท้ายพอตอนจบปุ๊บความหวังนั้นอะไม่มีจริง
ใช่
เชี่ย
นั่นแหละคือที่เขาใช้สีในเรื่องนี้เหมือนกันก็เลยกูก็เลยคิดว่ามันก็มันก็เป็นอะไรที่เจ๋งเหมือนกันนะ
โอ้โห เออเออเท่ว่ะเท่ว่ะ
อ่าอะไรอย่างงี้อะไรอย่างงี้ใช่ใช่นี่คือสีมันก็มีส่วนในการ
เออเออ
กูว่าหลักๆคือสีใช้เพื่อ เพื่อเพื่อกำหนดอารมณ์เลยและทิศทางของหนัง
อ่าอ่าคุณผู้ชมที่ผมนึกออกเลยนะ เรื่องเดียวในใจผมตอนเนี้ยก็คือ The Artist ที่มันขาวดำทั้งเรื่องจริงๆแบบคุณมีความเห็นไหมทำไมเขาถึงใช้ขาวดำมันไม่ใส่สีอะไรไปเลย ในเมื่อมันไม่มีสีเนี่ยมันจะส่งอารมณ์เพิ่มยังไงวะ
คือผมคิดว่าหนังขาวดำที่เขาเลือกใช้อะเขาอยากให้รู้สึกว่าหนังเนี่ยมันมันอยู่ใน history มันเกิดขึ้นจริงๆมันมันมันมีความน่าเชื่อถือมันเหมือนกับเป็นเหมือนกับมึงดูแบบหนังสมัยก่อนอะเพราะว่าเมื่อก่อนมันไม่มีภาพสีใช่ไหมพอมึงดูขาวดำปุ๊บมึงรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้ที่นี่มันเกิดขึ้นจริงมันเป็น
อ่า อืม อืมอืม อ่า
มันอยู่ในบันทึกประวัติศาสตร์เอางี้ดีกว่าขาวดำเหมือน
เซน
add reality ขึ้นมานิดนึงเหมือน
อืมอืม
add ความจริงขึ้นมาหน่อย
ก่อนหน้านี้เรามีพูดถึงเรื่อง Sin City ใช่ป่ะ
อ่า
Sin City ก็เป็นขาวดำแต่ว่าเขาจะเอาสีมาใช้ในช็อตที่มันแบบมีการแบบฆ่ากันมีเลือดเพื่อ
ก็อีกแบบหนึ่งใช่ อืม
ตามความคิดกูนะไม่รู้เข้าใจถูกป่ะนะมึงลองพูดอีกทีนึงอย่างตอนฆ่าคนปาดคออะไรเงี้ยเลือดมันจะสาดออกมาเลย
อืมอืม อืม อืมอืมอืม
เพื่อที่จะให้ฉากความรุนแรงมันนะมันแบบทวีคูณมากขึ้น
อ่าอ่าอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนพอบางทีไม่ได้โชว์ชัดๆแต่คนเราจะเหมือนแบบบางทีมันก็จะแบบทวีคูณความรู้สึก
อ่าโอเคโอเคเข้าใจทีนี้เรามารู้เรื่องสีหมดแล้วมีพ่วงกับคนไหนไหมหรือหนังที่มึงคิดว่าแบบเนี่ยสีพวกเนี้ยแบบสุดมากเล่นกับสีได้ดีมาก
ขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยอ่าอ่าอ่า ฮ่าถ้าผมชอบใช่ไหมผมก็ชอบค่อนข้างจะชอบ Mad Max นะ
Mad Max
Mad Max เพราะว่าผมคิดว่าพอดูแล้วเนี่ยเหมือนเราอยู่ในแบบเหมือนดูแล้วร้อนอ่ะตอนนั้นที่อยู่ในห้องแอร์อะเราดูในโรงภาพยนตร์ใช่พอดูแล้วมันโอ้โหมันร้อนมันดิบมันเดือดทะเลทรายมันเฮียเบสทรายเข้าปากอะไรเงี้ย
อ่า เออเออมันร้อน เฮ้ย พอมึงพูดอย่างเงี้ยกูนึกถึงอีกเรื่องหนึ่ง
เข้มมาก อ่า
<coughs> เรื่องเนี้ยดูในโรงด้วย The Day After Tomorrow
อ่า
รู้สึกหนาวมาก
อ่า
รู้สึกหนาวมากเพราะหนังมันแบบฟ้าฟ้าเออไม่รู้ว่าเกี่ยวป่ะนะแต่คิดว่าแบบเป็นไปได้
ขาวฟ้าอ่า ก็ก็เกี่ยวผมว่าสีช่วยใช่สีก็กำหนดอารมณ์ไงที่เราบอกกัน
เออเพราะจำได้เลยว่าตอนไปดู The Day After Tomorrow เนี่ยคือโอ้โหกูหนาวแบบสั่นอะอยู่ในโรงปากสั่นเลยอะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ก็ทูรีก็ดี
เพราะว่าหิมะมันถล่ม
อ่าใช่ใช่ดูแล้วหนาวเลยนะ
เออเออเออใช่ใช่หลังจากที่เราได้คุยกันมาเนี่ยสองเทปแล้วนะไม่ว่าจะเรื่องของ depth นะครับคือระยะมิติเนาะเรื่องของมุมกล้องเรื่องของอ่า
มุมกล้อง
compose เรื่องนี้ก็มาพูดถึงเรื่องสีคือมันทุกอย่างเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบในโลกของภาพยนตร์จริงๆแล้วมันยังมีอีกไม่ว่าจะเรื่องของการแสดงเรื่องของนู่นเรื่องของนี่คือในมุมมองมึงแล้วเนี่ยนะในมุมของคนผลิตอ่ะมึงรู้สึกยังไงวะเกี่ยวกับองค์ประกอบพวกนี้ที่แบบส่งไปถึงคนดูอ่ะ
สีอ่า มุมกล้องฮะ
อ่า
สี
เออ
อ่า composition
อ่า
ทุกอย่างเนี่ยมันรวมกันเพื่อมันสร้างให้เหมือนแบบ enhance นะ
อ่าอ่าตีบวกอ่ะตีบวก
คือคือคือ คืออัปเกรด storytelling ให้มันมีความลึกซึ้ง
อ่า
แล้วก็ให้คนดูอ่ะ เข้าไปอยู่ในโลกนั้น
อ่าคือคุณผู้ชมพูดงี้ว่าทีมผู้ผลิตเนี่ยไม่ว่าจะพ่วงกับพ่วงกับภาพนะครับทีมเบื้องหลังตัดต่อทีม
อ่า
post production ทีม production ทีม pre production เองเนี่ยเขาคิดทุกอย่างมาไม่ว่าจะเรื่องของอะไรนะมุมกล้องเรื่อง depth เรื่องของ compose เรื่องของสีเพื่อที่จะถ่ายทอดประสบการณ์ที่ดีที่สุดเพื่อให้คนดูเนี่ยรู้สึกอินกับหนัง
ใช่ สี อืม อ่า
รู้สึกแบบเศร้าก็เศร้ามากขึ้นรู้สึกแบบดีก็ดีมากขึ้นส่งเสริมไปกับบทที่เขาถ่ายทอดมาให้คนดูได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุดในการดูหนังสักเรื่องนึงไม่จำเป็นต้องเป็นหนังก็ได้โฆษณา
อืมอืม
เอ็ม วี
ใช่
ซีรีส์
ทุกองค์ประกอบที่ไอพูดมาเนี่ยมันช่วยสร้างให้โลกเนี่ยมันน่าเชื่อ
เออ
believable
โอ
ให้คนดูเข้าไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันนี่มันคือโลกที่
้
หมายถึงว่าคนดูเข้าไปอยู่ในโลกนั้นจริงๆอ่ะ
เออเจอเออ
อันนี้คือองค์ประกอบทั้งหมดที่มันรวมมาแล้วทำให้คน
อ่า
มันน่า believable ไงเพราะฉะนั้นเวลามึงดูหนังมึงก็จะรู้สึกว่ามึงมึงมึงตัดขาดจากโลกจริงอ่ะมึงอยู่ในนั้น
สรุป อ่า เชี่ยมึงแม่งสรุปได้สุดยอดว่ะ
thank you อ่ะเพื่อน
เออทีนี้สุดท้ายแล้วมึงเองเนี่ยก็เป็นคนคนหนึ่งที่แบบตามหาความฝันเนาะตั้งแต่เด็กแล้วผมกับไอ้เตอร์เนี่ยรู้จักกันมาตั้งแต่แบบมัธยมประถมเลยไอ้เตอร์มันจะมีความฝันหนึ่งว่ามันอยากเป็นผู้กำกับหนังอยากทำหนังแล้วตอนเนี้ยมันก็ได้มาเรียนปอตรีที่จุฬาในเรื่องของแบบการถ่ายภาพถ่ายหนัง
อ่า อืม อ่า อือฮึ
จนถึงว่าไปเรียนปอโทที่อเมริกาเกี่ยวกับเรื่องการถ่ายหนังเนี่ย
ครับ อืม
มีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆเพื่อนๆที่กำลังไล่ตามความฝันในวงการภาพยนตร์ไหม
แค่เริ่มถ่ายเลยฮะถ้าอยากอยากทำวงการแบบทำหนังอยากชอบถ่ายหนังอะไรเงี้ยผมว่าแค่เริ่มถ่ายเลย
เออ เพราะเราสองคนก็เริ่มจากการถ่ายเอ็มวีเออถ่าย
ใช่เราก็เริ่มจากถ่าย เอ็ม วีก่อนใช่
เอ็ม วี ประกวด
แต่เนี้ยผมก็จะไม่พูดว่าเรียนนอกหรือเรียนไทยมันต่างกันมากขนาดไหนนะเพราะผมรู้สึกว่าสิ่งนี้อาจถ้าแบบขยันจริงๆออนไลน์
อ่าอ่า
master class ก็มีละ
อ่า
YouTube ก็มี TikTok ก็มีละ
เออ เดี๋ยวนี้ CapCut มันง่ายเลยนะ
ใช่ผมว่าผมว่าไม่ไม่จำเป็นต้องไปเรียนนอกด้วยซ้ำเพราะว่าอ่ะเมืองไทยก็มีคลาสเจ๋งๆเยอะ
เออ เออ
อะไรอย่างเงี้ยเยอะผมว่าหลักๆก็คือต้องมี passion แล้วก็มีไฟในการเรียนรู้ตลอดผมว่านั่นคือสำคัญแล้วก็หมั่นถ่ายแล้วผมที่สำคัญก็คือดูหนังเยอะ
อ่า อ่า
นั่นแหละคือ
อ่า
reference ที่สำคัญที่ที่ที่คน filmmaking ที่จำเป็นต้องมีนะคุณสมบัติของ filmmaking ที่ต้องมี
เออเออจริงจริงขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามกันยาวนานถึงสอง อี พี ด้วยกันนะครับสำหรับอันนี้แล้วก็ขอบคุณมึงมากด้วยเพื่อน
ครับผมเป็นเกียรติมากครับสำหรับการออกรายการครั้งนี้
ดีใจที่ได้เจอไม่ได้เจอกันมาแบบหลายปีครับมาเจอกันวันนี้มาเล่าเรื่องมาเสิร์ฟเรื่องราวเกี่ยวกับโลกของภาพยนตร์ให้ทุกคนได้ฟังกันผมก็ดีใจที่ได้เจอเพื่อนแล้วก็ดีใจที่เพื่อนเนี่ยได้เอาเรื่องราวดีๆจากประสบการณ์ที่มันไปร่ำเรียนมาถึงอเมริกาไปทำงานถึงที่นู่นมา
อ่า อ่า ครับผม ครับ
เล่าให้ทุกคนฟัง
ครับ
นะครับก็สุดท้ายนะครับสปอนเซอร์ท่านใดนะครับอยากมาวางอาหารตรงนี้อยากมาวางคอมอยากมาติดโลโก้ข้างหลังเลยก็ได้นะนี่ส่งตามชื่อที่อยู่นี้ได้เลยนะครับโทรมาอีเมลมาได้หมดเลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์รายการ HotServed นะฮะแล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Supmitr ของเราด้วยนะฮะแล้ว อี พี หน้านะครับผมจะมาเสิร์ฟเรื่องราวอะไรให้คุณได้เสพก็เดี๋ยวอย่าลืมติดตามกันรวมถึงว่า อี พี HotServed Talk เนี่ยครั้งหน้าผมจะเชิญใครมาเสิร์ฟเรื่องราวเท่ๆเจ๋งๆให้คุณได้เสพอีกเนี่ยก็อย่าลืมติดตามกันนะครับผมวันนี้ก็ผมกับเต๋อคงต้องไปกันก่อนนะครับอยู่กันมาเบื่อหน้ามึงละ
สองวันละ
<laughs> โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
Enjoy eating นะจ๊ะ